คาถาบูชาพระสีวลี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจะยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขเทวาภิปูโต โสระโหปัจจะยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตัง โสถิลาภังภาวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจะยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขเทวาภิปูโต โสระโหปัจจะยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตัง โสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจะยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขเทวาภิปูโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตัง โสถิลาภังภวันตุเม